สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์พิมลวรรณ ตรีพัฒนสิทธิ์ ขอนำเสนอรายงานสรุปผลการวิจัยเรื่อง การทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างอัตราส่วนทางการเงินและราคาหลักทรัพย์ของบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยช่วงก่อนเกิด ระหว่างเกิดและหลังเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า โดยมีทีมวิจัยทั้งหมด สาม ท่าน ประกอบด้วย หัวหน้าทีมวิจัย อาจารย์พิมลวรรณ ตรีพัฒนสิทธิ์ ผู้ร่วมวิจัย ประกอบด้วย ท่านอาจารย์ ดอกเตอร์ พัฒนัชชา โชติคุณากิติ และท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรรณฤดี สุขสงวน ติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยนะคะ การแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้การดำเนินงานต่างๆ ทางเศรษฐกิจหยุดชะงัก ซึ่งส่งผลกระทบต่อธุรกิจต่างๆ ทำให้เกิดการลดการจ้างงานหรือมีหลายกิจการได้ปิดตัวลงไป ส่งผลให้เกิดปัญหาภาวะการว่างงาน ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเกิดการชะลอการผลิต เนื่องจากความจำเป็นในการควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อภาคการเงินและตลาดทุน ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการระบาดของโรคนั้นส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน และเป็นผลให้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยลดระดับลงอย่างรวดเร็ว ในภาพรวมตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ภายหลังจากมีรายงานการพบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า รายแรกในประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดัชนีราคาตลาดหลักทรัพย์ก็ดิ่งลงจาก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งหก จุด มาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า จุด จนกระทั่งองค์การอนามัยโลกประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศจากการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อมาในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดัชนีราคาตลาดหลักทรัพย์ลดระดับลงอย่างต่อเนื่องจนถึงจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหก จุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ วัตถุประสงค์การวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างอัตราส่วนทางการเงินต่อราคาหลักทรัพย์ช่วงก่อนเกิด ช่วงระหว่างเกิด และช่วงหลังโรคระบาดโควิด สิบเก้า ของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สอง เพื่อทดสอบผลกระทบของสถานการณ์โควิดช่วงก่อนเกิด ช่วงระหว่างเกิด และช่วงหลังโรคระบาดโควิด สิบเก้า ต่อความสัมพันธ์ระหว่างอัตราส่วนทางการเงินกับราคาหลักทรัพย์ของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กรอบแนวคิดการวิจัย จากการศึกษาผลงานวิจัยที่ผ่านมา จะพบว่าอัตราส่วนทางการเงินส่งผลต่อราคาหลักทรัพย์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่หากมีการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ต่างๆ เช่น การเกิดโรคระบาด โควิด สิบเก้า เกิดขึ้นจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของอัตราส่วนทางการเงินกับราคาตลาดอย่างไร จึงเป็นที่มาของกรอบแนวคิดการวิจัย โดยเทียบเคียงจากสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจโลกจากงานวิจัยของซาโกเดชเฟบึน ปี สองพันสิบ และทาร์พาวพอง และคณะปี สองพันยี่สิบ อัตราส่วนทางการเงินก่อนและหลังการเกิดสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งผลจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อาจจะส่งผลต่ออัตราส่วนทางการเงินเช่นเดียวกัน งานวิจัยของซักแซงยวนและคณะปี สองพันยี่สิบสอง ได้มีการศึกษาถึงความสามารถในการทำกำไรของบริษัท ช่วงก่อนและระหว่างเกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ยังไม่มีการศึกษาอัตราส่วนทางการเงินทั้งหมดในช่วงก่อน ระหว่างเกิดและหลังจากเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ระเบียบวิธีวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้มาจากฐานข้อมูลบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมเป็นเวลา ห้า ปี มีจำนวน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รายบริษัทรายปี และใช้การคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงตามลักษณะเฉพาะที่กำหนดตามเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง ใช้ข้อมูลบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยทุกกลุ่มอุตสาหกรรม ยกเว้น กลุ่มอุตสาหกรรมธุรกิจ การเงิน รวมทั้งธุรกิจธนาคาร ประกันภัย บริษัทหลักทรัพย์ กองทุนรวมและกองทรัพย์ เพราะรูปแบบการดำเนินธุรกิจมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากธุรกิจประเภทอื่น และมีรูปแบบของรายงานทางการเงินที่แตกต่างกันออกไป ตามงานวิจัยของอาคารณพงศ์ปี สองพันสิบเจ็ด และคอปคัญจาพิวปี สองพันยี่สิบสอง เป็นบริษัทที่ปิดงบการเงินวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เพื่อควบคุมผลกระทบต่อราคาหลักทรัพย์จากสภาพแวดล้อมภายนอก สาม บริษัทที่มีข้อมูลครบถ้วน สี่ บริษัทจดทะเบียนที่อยู่ระหว่างฟื้นฟูการดำเนินงาน และ ห้า ไม่เป็นบริษัทที่มีค่าข้อมูลผิดปกติ ดังนั้น กลุ่มตัวอย่างมีจำนวนตัวอย่างทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยสอง รายบริษัทรายปี สมมติฐานการวิจัย สมมติฐานการวิจัยที่ หนึ่ง ช่วงระหว่างเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า มีอิทธิพลเชิงลบต่อความสัมพันธ์ระหว่างอัตราส่วนทางการเงินกับราคาตลาดของหลักทรัพย์ เปรียบเทียบกับช่วงก่อนเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า สมมติฐานการวิจัยที่ สอง ช่วงเวลาเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า มีอิทธิพลเชิงบวกต่อความสัมพันธ์ระหว่างอัตราส่วนทางการเงินกับราคาตลาดของหลักทรัพย์ เปรียบเทียบกับช่วงระหว่างเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า การวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลสำหรับงานวิจัยนี้ ประกอบด้วย สถิติเชิงพรรณนา descriptive statistics ใช้เพื่อบรรยายถึงลักษณะของกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในงานวิจัย การวิเคราะห์สหสัมพันธ์ correlation analysis เพื่อทดสอบปัญหาความสัมพันธ์กันเองระหว่างตัวแปรอิสระ multicollinearity โดยค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์จะมีค่าอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่ง โดยพิจารณาจนาตรวจสอบจากที่คำนวณได้ ควรมีค่าไม่เกิน ศูนย์จุด จุดแปดศูนย์ศูนย์ แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระจะไม่เกิดปัญหา multicollinearity และการวิเคราะห์ความถดถอยด้วยวิธีกำลังสองน้อยที่สุด Ordinary Least Squares โอ แอล เอส โดยผลการวิเคราะห์จะพิจารณาระดับในสำคัญของค่าสัมประสิทธิ์ของสมการถดถอย coefficients ของตัวแปรอิสระต่างๆ ทั้งนี้ลักษณะของข้อมูลที่เก็บรวบรวมเป็นข้อมูลพาแนล panel data ดังนั้นจึงจะใช้เทคนิคการวิเคราะห์แบบ panel data analysis โดยจะมีการอธิบายผลการวิจัยจากการพิจารณาตัวแบบการวิเคราะห์ที่เหมาะสมระหว่าง หนึ่ง วิธี Pooled โอ แอล เอส Regression หรือ สอง วิธี Fixed Effect Regression Model เอฟ อี เอ็ม หรือ สาม วิธี Random Effect Model อาร์ อี เอ็ม ด้วยการทดสอบ Hausman Test จากการวิจัยตามสมมติฐานการวิจัยที่ หนึ่ง เพื่อทดสอบช่วงระหว่างที่เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบเชิงลบต่อความสัมพันธ์ของกับราคาหลักทรัพย์ พบว่าช่วงระหว่างเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า มีอิทธิพลเชิงลบต่อความสัมพันธ์อัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์รวมกับราคาหลักทรัพย์ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สามารถอธิบายได้ว่าเมื่อเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ขึ้นระหว่างปี สองห้าหกสาม สองห้าหกสี่ นั้นทำให้เศรษฐกิจในภาพรวมหยุดชะงัก ซึ่งสอดคล้องกับ Chani et al. สองพันยี่สิบ Huan Zhang สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่าโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบในทิศทางลบต่อผลการดำเนินงานของบริษัท และยังสอดคล้องกับ Ashraf สองพันยี่สิบ Zhang et al. สองพันยี่สิบ ที่พบว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อผลตอบแทนของตลาดหุ้น และ Corbett et al. สองพันยี่สิบ Zhang et al. สองพันยี่สิบ พบว่าตลาดทุนได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า จากการวิจัยตามสมมติฐานการวิจัยที่ สอง การทดสอบช่วงหลังเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อความสัมพันธ์ของกับราคาหลักทรัพย์ พบว่าโควิด สิบเก้า มีอิทธิพลเชิงบวกต่อความสัมพันธ์อัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์รวมกับราคาหลักทรัพย์ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อาจมีผลมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดวิถีชีวิตแบบใหม่ New Normal ประชาชนมีการเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ เช่นเดียวกันกับนักลงทุนที่ยังคงสามารถลงทุนซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งพบว่ามีนักลงทุนรายย่อยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้อาจเป็นผลมาจากมาตรการผ่อนปรน หรือมาตรการส่งเสริมการลงทุนจากหน่วยงานภาครัฐ ข้อเสนอแนะ จากผลการวิจัย ผู้วิจัยมีข้อเสนอแนะดังนี้ หนึ่ง ข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์ การวิจัยฉบับนี้ได้ทำการศึกษาเรื่อง การทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างอัตราส่วนทางการเงินและราคาหลักทรัพย์ของบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยช่วงก่อนเกิด ระหว่างเกิดและหลังเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นเพียงศึกษาความสัมพันธ์ของอัตราส่วนเพียง ห้า ตัวแปรเท่านั้น ดังนั้นนักลงทุนควรศึกษาการศึกษาปัจจัยเสริม พิจารณาปัจจัยเสริมที่สามารถมีผลต่อราคาหลักทรัพย์ เช่น ปัจจัยทางเศรษฐกิจทั่วไป เช่น อัตราการเติบโตของ จี ดี พี อัตราเงินเฟ้อ และนโยบายการเงินของรัฐบาล ข้อมูลเชิงคุณภาพ การนำเข้าข้อมูลเชิงคุณภาพ เช่น นโยบายของบริษัท สภาวะอุตสาหกรรม และการวิเคราะห์เชิงลึกของสภาพการเงินและกำไรขาดทุนของบริษัท เพื่อให้การตัดสินใจการลงทุนในหลักทรัพย์เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำ นักลงทุนควรพิจารณาข้อมูลเหล่านี้เพิ่มเติมในการวิเคราะห์ตลาดหลักทรัพย์ เพื่อให้การตัดสินใจลงทุนในหลักทรัพย์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้น สอง ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไป การวิจัยครั้งต่อไปควรติดตามความความสัมพันธ์ระหว่างอัตราส่วนทางการเงินและราคาหลักทรัพย์ของบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทย โดยเพิ่มปัจจัยปัจจัยทางเศรษฐกิจ ผลิตภัณฑ์รวมในประเทศ การนำข้อมูลเชิงคุณภาพหรือปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจส่งผลต่อราคาหลักทรัพย์มาใช้ในการวิเคราะห์ หรือการพัฒนาข้อเสนอแนะที่มีประโยชน์สำหรับนักลงทุนและผู้บริหารบริษัทในการดำเนินธุรกิจในสภาวะที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การวิจัยที่พัฒนาขึ้นจะช่วยให้มีความเข้าใจภาพรวมและแนวโน้มของตลาดหลักทรัพย์ที่มีประโยชน์ต่อการตัดสินใจในการลงทุนและกำหนดกลยุทธ์ทางธุรกิจในอนาคต